สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้หนาว มื้อนี้ผมสิพามายามลอบ เมื่อวานนี้ใส่ลอบไว้ครับ ใส่ลอบไว้สี่ห้าหลังหกหลังนี่นะพี่น้อง มันติดลบแล้ว เบิ่งน้ำแข็งพี่น้อง เบิ่งน้ำแข็ง หนาว ไป เดี๋ยวผมพาไปยามหลังแรกกันเลย ตามมา ตามมาครับ ตามมา หลังแรก แข็งเบิดเลยพี่น้อง แข็งเบิดเลย หนาว มาเบิ่งหลังแรกกันเลย มาลุ้นหลังแรกกันพี่น้อง มา สิหมานคือบ่หมาน โอ้ย หนาวพี่น้อง หนาว มื้อนี้ก็ติดลบ 8 พี่น้อง มื้อนี้ติดลบ 8 โอ้ย มีโตบ่มี เอ้ย มีโตอยู่พี่น้องมันเนี่ย เอ้ย มีกุลีก็หลาย ในการพี่น้อง หลังแรก เฮ้สิเลย เนาะ เนี่ย เอายำหนาว เนี่ย โอ้ย มันก็เหี่ย โอ้ย บิคุลีแม่ นี่ปลาพี่น้อง เฮ้ย เอา เดี๋ยวรอไปลุ้นหลังที่สองกันพี่น้อง ไปกันยังเร็วๆ เลย มาพี่น้อง มาเบิ่งหลังที่สองกัน มาเบิ่งหลังที่สองกันครับพี่น้อง หลังที่สอง หมานหรือไม่หมาน เอ้ย พอได้อยู่พี่น้อง บิคุลี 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 พอได้อยู่ เออ มีบิคุลีอยู่ เอ้า ยังไงก็มีโตอยู่พี่น้องนั่น ยังไงก็มีโตอยู่ เนี่ย เห็นบ่ อันนี้มันแข็งหมดแล้วพี่น้อง เนี่ย มันแข็ง มันหนาว มื้อนี้มันติดลบ 8 ลบ 9 พี่น้อง หนาวเบิดมื้อ มื้อนี้ เออ เปียกเบิด เอา เดี๋ยวไปลุ้นหลังที่สามก่อน พุ้นหลังที่สามอยู่พุ้น ไปรอติดตามมันเลยพี่น้อง มาพี่น้อง มาเบิ่งหลังที่สาม หลังที่สาม มาลุ้นกัน ได้โต ได้โต นี่ นี่ ได้โตบ่ล่ะ โตวะ มีโตอยู่พี่น้อง เฮ้ย มีโตครับ เนี่ย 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 เฮ้ย มีแต่ปลาตัวใหญ่ หมานคือเอาพี่น้องนั่น เนี่ย น่ะ เบิ่งที่เบิ่งเลย เนี่ยครับปลา นี่พี่น้อง หมานเอาพี่น้อง หมานเอา แล้วเหลืออีกสองหลัง เดี๋ยวเราไปลุ้นกันเลย เริ่มมืดแล้ว มืดเร็วพี่น้อง หน้าหนาว มืดเร็ว สั่นหมดแล้วตอนนี้ เอา ไปลุ้นกันเลยพี่น้อง หลังที่สาม หลังที่ห้าไป มาครับ มาสรุปผลงาน สองหลังสุดท้ายบ่ได้ อันนี้ เนี่ย ผลงานพอได้อยู่ได้กินนี่นะพี่น้องเอ้ย ติดลบ 8 ลบ 9 ยังไปใส่คือเก่า อันนี้ปลาขาว นี่บิ๊กคุรี เนี่ยพี่น้อง เอ้ย คักคักคัก หมานคือเก่านะพี่น้อง บ่าวเปิ้ลอะไร หากินอยู่นี่ สองอย่างแยกกัน ผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับให้บ่าวเปิ้ลนำเลยนะครับเด้อ เป็นกำลังใจให้แน่ เออ ฝากไว้นะครับเด้อ ไอ้หนุ่มเมืองน้ำดำ บ่าวเปิ้ลน้อย บ้านโคกครับ เอ้า ขอบคุณครับ สวัสดีครับ